ตอนนี้เรามี diamond อยู่ทั้งหมด 8 ก้อนใช่ไหมคุณผู้ชมแล้ว emerald 12 นะฮะ แล้วก็มี redstone อยู่ 48 เดี๋ยวเราลองตายอีกรอบหนึ่งฮะคุณผู้ชมมาดูซิว่ามันจะคูณมากขนาดไหน <laughs> คูณอย่างเยอะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปตายภายในเกม Minecraft กันนั่นเอง <laughs> ปกติแล้วนี่คือเราจะมาเอาชีวิตรอดถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะฮะเราต้องตายฮะคุณผู้ชมแล้วคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะเราต้องตายเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมนั่นคือเวลาเราตาย1ครั้งนะฮะของที่อยู่ภายในตัวเราเนี่ยจะทำการ drop คูณ2กันนั่นเองอ๋อ จาก2นะฮะก็จะกลายเป็น4จาก4ก็จะกลายเป็น8นะฮะจาก8ก็จะกลายเป็น16อะไรประมาณนี้เลยเรียกง่ายว่ามันเป็นการคูณที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะและผมสนใจมากๆเลยฮะคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าวันนี้ถ้าเกิดเราลงเหมืองเนี่ยเราจะได้อะไรเพิ่มเติมกลับมาบ้างกันนั่นเองเฮ้ยน่าสนใจนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปโอเคดูเหมือนกับว่าเราต้องทำการเตรียมในส่วนของอาหารให้เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่เราเนี่ยจะลงไปข้างล่างกันนั่นเองนะฮะนี่เป็นไงวิลเลจโอ้โหอุตส่าห์ช่วยปลูกคืนด้วยด้วยความที่ว่าหมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมจนรู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มหาทางไปไม่ถูกแล้วนะฮะมีกล่องไหมคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้มีกล่องอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าโอเคนึกว่าจะเปิดไม่ได้ซะแล้วได้เกาะมาด้วยว่ะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการการตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นต้นนี้แล้วกันนะฮะเพราะต้นนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้แค่1ต้นเราน่าจะได้ไม้เยอะแบบฟูๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้สักครู่หนึ่งซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราตัดไม้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองหาหลุมลงกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมหลุมนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะตายบ่อยๆถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะทำการทับ spawn point ไว้นะฮะมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติเราตายปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมจะได้ไม่มีปัญหาแล้วเราจะได้กลับมาเกิดจุดตรงที่เราเนี่ยต้องการเลยนั่นเองมีถ้ำด้านบนแล้วก็ด้านล่างว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจว่ะแต่ว่าถ้ำนี้ดูเหมือนกับว่าอู้ก็จะลงได้เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าจะเล็กมากกว่านะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะหลุมนั้นมันดูเหมือนกับว่าจะลงไปลึกมากๆเลยนั่นเองนะครับอาหารเรามีเยอะไหมก็ถือว่าเยอะมากในระดับหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคทำการแปรรูปไปนะฮะแล้วก็เอา stick กับโต๊ะครับมาโอ้ shit ไหนผมอยากลองว่ะคุณผู้ชมไหนไหนไหนเราลองสู้กันดีกว่านะฮะมาตีเลยเพื่อนตีเลยยิงหน่อยยิงหน่อยฮัลโหลโอ้โห ตาย1 EA ฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะภายในช่องวิดีโอของเราเนี่ยมีขนาดนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะว่าถ้าเกิดเรา respawn ออกมาปุ๊บนะฮะเราจะได้ของเยอะไหมโอ้ my god ได้อย่างเยอะคุณผู้ชมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยและดูเหมือนกับว่าจุดที่เราเกิดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของ world เลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยแล้วเราจะกลับไปที่หมู่บ้านได้ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม
5 minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรากลับมาที่หมู่บ้านได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เมื่อกี้เหมือนกับว่ามันจะไม่ spawn ให้เรานะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเราขโมยเตียงไปสักอันนึงเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถ spawn ได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราขอหาเตียงก่อนนะฮะในนี้มีไหมเอ้ยมีถ้าเกิดสมมุติว่าผมทำการเสกมันอย่างนี้ใช่ไหมเราวางตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะผมอยากวาง <laughs> ผมวางไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการครับโอ้โห ไม้อย่างเยอะคุณผู้ชมโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ในส่วนของหินเหล่านี้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมดูซิว่าถ้าเกิดเราทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไปนะครับเราสามารถที่จะทำการนอนได้หรือเปล่าขอให้นอนได้นะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรานอนได้เนี่ยมันจะได้ทำการเซตในส่วนของพื้นที่เรานะฮะนี่ respawn point เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าวันนี้คือเราห้ามมีชีวิตเลยใช่ไหมฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเรามีชีวิตปุ๊บนะฮะดูเหมือนกับว่าคอนเซ็ปต์ของเราภายในวันนี้เนี่ยก็จะล้มเหลวเลยนั่นเอง <laughs> ชีวิตอะไรมันจะ so sad ขนาดนี้นะฮะปกติจะเอาชีวิตรอดวันนี้เราต้องมาตายนะฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมเอาก้อนนี้ด้วยก้อนนี้ด้วยโอเค โอ้โหมันอยู่ด้านในดินเลยว่ะคุณผู้ชมทำไมมันหายากขนาดนี้โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ในส่วนของ coal มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาในส่วนของขวานไปด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชมขอเป็นขวานหินละกันนะฮะจะได้ง่าย ๆดีนะครับโอเคฮะคุณผู้ชม stick หมดแล้วนะฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยมีไม้เยอะมากๆเลยถ้าเกิดเชื้อเพลิงเราไม่พอนะฮะคุณผู้ชมง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็เพียงแค่ฆ่าตัวตาย <laughs> แค่นั้นนะฮะเราก็มีความสุขแล้วก็ happy กับมันแล้วนั่นเองโอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงมานะฮะผมหวังว่านะฮะคุณผู้ชมเจ้าตัว skeleton เนี่ยมันน่าจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับสวัสดีเดี๋ยวเราวาง torch ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้อยากตายบ่อยๆขนาดนั้นนะฮะโอเคซึ่งตอนนี้นะครับเราทำการวาง torch ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอู้ด้านนี้ก็มีว่ะคุณผู้ชมหวังว่าเราน่าจะเจอเหล็กแบบง่ายๆนะฮะมีไหมคุณผู้ชมเหล็กแบบง่ายๆด้านนี้เหมือนกับว่าจะไม่มีเราลงด้านนู้นกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมด้านนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะน่ากลัวมากจนเกินไปสำหรับเรานี่เราแค่ลงสไลด์มานะฮะเอ้ยตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะเพื่อนนี่แน่ขวานนี่แน่รู้ไหมว่าขวานเนี่ย damage แรงเดี๋ยวนี่แน่นี่แน่ไอตัวนี้แน่ๆเลยคุณผู้ชมที่มันฆ่าเราไปผมเจอในส่วนของเหล็กแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะซอมบี้นี่แน่นี่แน่ให้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมนี่แน่โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการวางก่อนนะฮะ โคตรเยอะเลยอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะฮะด้านนี้เหมือนกับว่าจะมีเชื้อเพลิงเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของเหล็กด้วย holy shit นี่แน่เดี๋ยวหนึ่งทีสองทีเอาวะสามทีสี่ทีโอเคฮะคุณผู้ชมเราลงมาขนาดนี้ทำไม monster มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการใช้ขวานหินมานะฮะคุณผู้ชม damage มันเยอะก็จริงนะฮะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าเราจะโอ้ shit oh my god เยอะเกินคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่นี่แน่ no no เราไม่อยากพร้อมที่จะตายตอนนี้คุณผู้ชมนี่แน่นี่แน่เดี๋ยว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  no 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 โอ้ย drop เหล็กว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว drop เหล็กขนาดนี้โอ้โหผมไม่อยากตายเลยคุณผู้ชมโอเค ผมว่าผมก็วางในส่วนของ torch แล้วนะฮะคุณผู้ชมทำไมพวก monster พวกนี้เนี่ยมันถึงเกิดได้แบบ easy easy แบบนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของเชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็เหล็กไปก่อนละกันนะฮะมันเป็นปัจจัยหลักเรามากๆเลย ภารกิจของเราภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมคือเราอยากเจอแร่อื่นๆนะอย่างเช่น diamond อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราเจอ diamond นะฮะคลิปนี้นี่ถือว่าจบอย่างแน่นอนเลยฮะคุณผู้ชมแล้วเราจะทำการปั๊ม diamond แบบรัวๆเลยนั่นเอง เป็นไงคุณผู้ชม easy แล้วผมคิดว่าผมอยากฆ่าตัวตายด้วยวิธีการที่แบบ easy easy มากกว่านี้นะฮะมากกว่าที่เราจะมาสู้กับซอมบี้อาจจะเป็นแบบว่าโดนลาวาแล้วก็ตายอะไรประมาณนี้นะฮะมันน่าจะง่ายมากกว่านั่นเองนะฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมทำการตั้งหลักปักฐานไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วเราจะทำการเอาเตาเผามานะฮะโอเค แล้วก็ทำการวางไปนะครับเราจะทำการใส่เชื้อเพลิงไปนะฮะคุณผู้ชมโอเค อันนี้เราก็ทำการ craft มานะฮะเมื่อกี้ผมว่าผม craft กด shift นะฮะคุณผู้ชมทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้ ด้านนี้ก็มีในส่วนของ coal นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่ต้องการ coal นะฮะสวัสดี creeper ระเบิดไหมไม่ระเบิดไม่ระเบิดโอเคขวานถือว่า damage แรงนะทำไปเล่นไปคุณผู้ชม ผมอยากได้ในส่วนเดี๋ยวๆคุณผู้ชมเมื่อกี้โอ้โห ผมเห็นในส่วนของลาวาว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะว่าเราเนี่ยจะได้ตายอย่างมีศักดิ์ศรีนะฮะโดยที่เราเนี่ยจะไม่โดน monster ฆ่าตายกันนั่นเองนะฮะนี่คือเป้าหมายหลักของผมเลยนะฮะคุณผู้ชมโคตรใหญ่หลวงโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของ coal สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่า coal เนี่ยเราจะได้สามารถทำการ craft ในส่วนของ torch ได้กันนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงเราด้วยแหละฮะคุณผู้ชมโอเคฮะได้มาเพิ่ม 11 ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแบ่งครึ่งไปนะฮะเอา stick มาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเค แล้วก็มา 66 นะฮะว้าวได้มา 24 คุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราจะลองลงไปดูข้างล่างกันนะฮะว่าด้านล่างมีอะไรเพิ่มเติมไหมโอ้โหเหล็กอย่างเยอะคุณผู้ชมทำไมเวลาเรา spawn map ขึ้นมาใหม่ในรูปแบบนี้นะฮะเราเจอเหล็กเยอะมากมากแต่เราเล่น survival นะฮะคุณผู้ชมจะไม่ได้เจออะไรในรูปแบบนี้อย่างแน่นอน เหมือนกับว่า oh my god เราเจอถ้ำว่ะคุณผู้ชมจะเรียกว่าถ้ำไม่ได้ต้องเรียกว่าเหมืองแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเป็นเหมืองเก่าฮะคุณผู้ชมที่เราเจอมานี่แน่นี่แน่โอ้โหระเบิดไป1 EA ไอ้น้อง รู้สึกว่าเราจะเจอในส่วนลาวานะฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็เจอเหล็กเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มเหล็กแป๊บหนึ่งซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเหล็กก็โดนเผาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้มาตั้ง16นะคุณผู้ชมและอันนี้ก็เป็นเหล็กใหม่ของเราเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมโดยที่ผมจะทำการอัปเกรดเป็นในส่วนของขวานละกันนะฮะคุณผู้ชมผมชอบ damage มันมากๆเลยนะครับแล้วก็เอาชุดเกราะมาหน่อยนึงนะฮะแล้วก็เอารองเท้ามาเอ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชม ระหว่างที่เรารอมันเผาไปนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาเตียงละกันนะฮะเพราะผมอยากให้มันเนี่ย spawn อยู่ข้างล่างเกิดเราขึ้นไปลงมาในรูปแบบนี้นะฮะ มันน่าจะเชื่องช้าสำหรับเรามากๆเลยนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่ต้องการแบบนั้นนะครับโอเคเอาเตียงนอนมาแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาลงไปวางไว้ข้างล่างแล้วกันนะฮะตรงจุดที่เราเนี่ยทำการตั้งแคมป์กันนะฮะนี่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมแต่ก่อนว่าจะเอารองเท้าผมคิดว่าเรามาเอาถังลาวาก่อนดีกว่าไหมคุณผู้ชมเฮ้ยถังลาวาดีอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เราได้ถังลาวามาเนี่ยเราจะได้ฆ่าตัวตายตามที่เราเนี่ยต้องการมากๆเลยนั่นเองถ้ายกมา1 EA คุณผู้ชม easy easy นะฮะแค่นี้เองฮะคุณผู้ชมและหลังจากนี้นะฮะเรารอให้เหล็กมันเผาเสร็จแป๊บเดียว
5 minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมชุดเราก็ถือว่าฟูมากๆเลยนะฮะแล้วผมคิดว่าผมเนี่ยพร้อมที่ลงไปข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เหมือนกับว่าเหล็กจะเหลือแค่ก้อนเดียวเท่านั้นฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราเก็บก้อนนี้ก่อนละกันนะฮะเราจะได้ทำการเปลี่ยนเชื้อเพลิงโคนะฮะให้เป็นในส่วนของ torch ด้วยนั่นเองนะครับนี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหโคอย่างเยอะคุณผู้ชมรวมไปเป็น35ไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอีกนะฮะเราอยากรู้ว่าด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรรอเราอยู่นั่นเองนะครับโอ้ยรู้สึกว่าจะใหญ่โตมโหฬารคุณผู้ชม <laughs> ผมอยากเจอในส่วนใดมาโอ้เดี๋ยวนี่แน่นี่แน่โอ้โห1 EA ไปฮะคุณผู้ชมซึ่งดูเหมือนกับว่าเราจะเจอในส่วนของโคด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะโคเราเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะผมไม่ต้องการในส่วนของโคแล้วนะครับดูสิคุณผู้ชมว่าเราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะฮะ25ว่ะคุณผู้ชมลงไปนี่น่าจะ20แน่ๆเลยนะฮะว้าวสุดยอดไปเลยฮะคุณผู้ชมโอ้เป็นรอยแยกในรูปแบบนี้นี่เองก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงลึกมากขนาดนี้เราจะเจอ diamond ไหมนะคุณผู้ชมเรามาลองดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการ adapt ขึ้นมาตรงนี้หน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมอ๋อขึ้นมาบนนี้ใช่ไหมอุดลาวาสักหน่อยนึงนะฮะผมไม่ได้อยากจะตาย <laughs> ด้านนี้เหมือนกับว่าจะมีแค่น้ำเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมที่เราเนี่ยสามารถทำการ adapt ขึ้นมาได้ถ้าเกิดเป็นบล็อกอื่นโอเคเรามีหินฮะคุณผู้ชมเราจะได้อุดไปเหมือนกับว่าด้านนี้เนี่ยเราสามารถเดินไปเดินมาได้ทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถเดินอ้อมก็ได้หรือว่าจะเดินตรงๆเลยก็ได้ด้านที่เราลงมาเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมเราสามารถลงไปได้อีกนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ลงไปอย่างเยอะนะฮะโอ้ my god เราเจอในส่วน diamond ว่ะคุณผู้ชมโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าอัศจรรอหันกรันยอมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมทำการวางในส่วนของ torch ก่อนนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่า monster นี่น่าจะหายไปไกลมากๆเลยโอ้โห กรง spawn อยู่ตรงนี้ว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราทำการอุดน้ำผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของทองด้วยคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ genius มากๆเลยเก็บในส่วนของแร่มาหน่อยนึงแล้วเหมือนกับว่าเราต้องมาด้านนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคเราแลบลงมาฮะคุณผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนกับว่าในส่วนของแร่เนี่ยเราได้มาเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนฮะผมจะทำการปั๊มมันอย่างแน่นอนนะครับเราจะได้แบบเยอะๆเลยโอ้โหเกือบแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้ด้านล่างก็มีว่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเอาหินไปอุดไว้ก่อนละกันนะฮะด้านล่างมีไหมเหมือนกับว่าจะไม่มีว่ะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเก็บก่อนนะฮะโดยที่เราจะทำการเก็บก้อนแรกนะฮะเราจะลองไปดูก้อนข้างล่างกันฮะคุณผู้ชมโอ้ 4ก้อนได้มั้งเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะใช่น่าจะประมาณ4ก้อนได้แล้วก็ก้อนนี้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ก้อนนี้โอเคแล้วก็ก้อนนี้โอเคฮะคุณผู้ชม <laughs> สุดยอดไปเลยฮะคุณผู้ชมเราเจออะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะดีแล้วก็ happy สำหรับเรามากๆเลยนะครับตรงนี้มีเหล็กด้วยคุณผู้ชมเราทำการเก็บเหล็กไปเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งละกันนะฮะไหนๆที่เรามาแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวนั่นเองดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเราจะได้ diamond มาทั้งหมด4ก้อนนะฮะแล้วก็มีทั้งทองนะฮะแล้วก็ redstone นะครับแล้วก็มี emerald ด้วยซึ่ง emerald เนี่ยเราทำการขโมยมาจากภายในหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติผมฆ่าตัวตายไปไอ้พวกแร่เหล่านี้เนี่ยจะทำการคูณหรือเปล่าเอายังคุณผู้ชม1 2 3ลงมาเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมอุ้ยเกิด damage อย่างรวดเร็วนะฮะตายเรียบร้อยเราลองทำการ respawn ดูนะฮะว้าว ดูเหมือนกับว่าในส่วนของแร่นะฮะคุณผู้ชมจะทำการเพิ่มเติมให้เราด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปอีกเพิ่มเติมฮะคุณผู้ชมจะได้แร่ออกมาเยอะๆนะฮะตอนนี้เรามี diamond อยู่ทั้งหมด8ก้อนใช่ไหมคุณผู้ชมแล้ว emerald 12นะฮะแล้วก็มี redstone อยู่48นะฮะเดี๋ยวเราลองตายอีกรอบหนึ่งฮะคุณผู้ชมมาดูซิว่ามันจะคูณมากขนาดไหน <laughs> คูณอย่างเยอะคุณผู้ชม <laughs> สุดยอดนะเดี๋ยวเราลองตายอีกรอบนึงคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่ามันจะไปไกลมากขนาดไหนนะฮะตอนนี้มันตันอยู่ที่ประมาณ127ก้อนนะฮะคุณผู้ชมต่อ1ช่องกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้โห ยังเยอะคุณผู้ชม ขนมปังนะฮะผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำการสร้างในส่วนกล่องเชนส์เพิ่มมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมคือมันเยอะมากนะฮะเยอะแบบเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมมีกระดูกให้เราด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวกันนะ โคตรเยอะเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของอันนี้มานะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วเราจะทำการเอาของเข้าไปเก็บนะฮะดูเหมือนกับว่ามันจะตันอยู่ที่ประมาณ127นะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราปั๊มอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมชุดเราจะได้ฟู <laughs> โคตรเกรียนนะฮะลองปั๊มอีกรอบสิคุณผู้ชมนี่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วชุดเกราะผมคิดว่าเราถอดก็ได้นะคุณผู้ชมเราจะได้แบบว่าตายไวๆอะไรประมาณนี้จริงป่ะคุณผู้ชมเราถอดดีกว่าโอ้โห ชุดเกราะเราก็มีอย่าง16 16 16 16มันก็ทำการคูณไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมพอมันเป็น16แบบนี้ปุ๊บก็ต้องเอา16ก็คูณกับ16อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะก็จะได้เท่ากับประมาณ32ถูกต้องไหมคุณผู้ชม อย่างเยอะเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมแร่เราเยอะมากๆเลยนะฮะทั้ง emerald นะฮะทั้ง diamond ทั้งทองทั้งเหล็กทั้ง redstone นะครับถือว่าเยอะสุดๆไปเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ craft ชุดเกราะสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าตอนนี้น่ะชุดเราค่อนข้างจะ full system สุดๆไปเลยดูซิคุณผู้ชมโอ้โหช่องเก็บไม่หมดแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการเอาชุดเกราะ diamond นะฮะเอาเกงเอารองเท้านะฮะแล้วก็เอาหมวกแล้วก็จะทำการ craft ในส่วนของขวานสักหน่อยนึงนะฮะเพราะขวานเนี่ยถือว่า damage เยอะมากๆเลยผมชอบมันมากๆแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปในรูปแบบนี้ถ้าเกิดเราตายอีกรอบนึงนะฮะผมตอบด้วยคำเดียวเลยผมว่าเราก็จะมีชุดเกราะเยอะมากยิ่งขึ้นกันนั่นเอง โคตรเกรียนนะอะไรมันจะเกรียนมากมายขนาดนี้และด้านล่างมันไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมฮะด้านล่างเหมือนกับว่ามันจะตันอยู่แค่นั้นแล้วนะฮะ monster ก็ไม่ค่อยจะเกิดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะเอ้ยแต่ว่ามีกรง spawn อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บกรง spawn ก่อนละกันซึ่งตอนนี้เอาอาหารไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฮะคุณผู้ชมว่าอาหารเราเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยมันไปด้านไหนนะคุณผู้ชมโอ้สวัสดีครับนี่เน่นี่เน่เอาปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวก็นี่เน่นี่เน่1 EA ครับคุณผู้ชมนี่เน่นี่เน่ โอ้โหจบไป1 EA ฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะใช่ด้านนี้หรือเปล่าวะคุณผู้ชมนี่ไงมันต้องลงไปด้านนี้ผมจำได้ด้านนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม นี่ไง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 แต่ว่ามันปีนอุ้ยมันปีนขึ้นมาหาเราได้ด้วยว่ะคุณผู้ชม โคตรเท่นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการสร้างในส่วนของทางลงโอ้ย shit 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 โอ้ shit oh my god เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่อันนี้ขุดลงมาสักหน่อยนึงนะฮะมาเลยเพื่อนโอ้โห ดูเหมือนกับว่ามันอยู่ตรงนั้นไอ้ตรงนี้นะเหมือนกับว่าจะเป็นโอ้ shit ไม่นะคุณผู้ชมไม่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 โอเคนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายตายได้ฮะนี่แน่แต่ว่าโอ้โหชุดเกราะเราฟูเกินว่ะโอ้โหเจอไดโม่ กูแจ๋วคุณผู้ชมเราเจอไดโม่เพิ่มโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมาเหมือนกับว่าด้านหลังเราจะมี monster อยู่นะฮะคุณผู้ชมใช่ไหมนี่ไงนี่ไงสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีโอ้โหนี่แน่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 โอ้โหสองมาเลยก็โอ้โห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  เป็นไงคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะฮะโคตรแจ๋วเลยนะครับซึ่งคอนเทนต์ของมันเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้กันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่เราขึ้นมาจากไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย